คุณผู้ชมครับได้เกริ่นไว้ในช่วงต้นบอกว่าวันนี้ถือเป็นข่าวดีของคนที่ติดตามข่าวสารสถานการณ์ การปะทะกันนะครับระหว่างทางอิสราเอลกับชาวปาเลสไตน์ ผ่านมาแล้วมากกว่า 15 เดือนนะครับวันนี้มีรายงานข่าวสื่อต่างประเทศทั้งหมดก็ว่าได้นะครับได้รายงานว่าทางอิสราเอลแล้วก็ฮามาสเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงพร้อมข้อตกลงการปล่อยตัวประกันด้วยนะครับ ซึ่งการตกลงหยุดยิงในช่วงแรกเนี่ยก็จะ มีเวลาทั้งหมด 42 วัน หลังจากนั้นก็จะมีการเจรจาเพิ่มเติมมีความคืบหน้าต่างๆเพิ่มเติมนะครับวันนี้จะมาพูดคุยกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มาโนช อารีอาจารย์ภาควิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับเพื่อวิเคราะห์ในเรื่องนี้กันครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม
ครับผมอาจารย์ครับสำหรับข้อตกลงหยุดยิงครั้งนี้ก่อนหน้านี้เราคุยกันมาเนี่ยคือเรื่องของความคืบหน้าคืบหน้าคืบหน้าจนกระทั่งมาหยุดที่ประมาณ 90% แล้วก็บอกว่าใกล้จะได้ใกล้จะได้แล้วจนกระทั่งล่าสุดวันนี้บอกว่า เห็นพ้องแล้วตกลงแล้ว เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อตกลงหยุดยิงครั้งนี้ครับอาจารย์
ครับครั้งนี้ก็เป็น ความเป็นไปได้นะฮะที่มากกว่าครั้งก่อนๆนะครับที่จะบรรลุข้อตกลงกัน นะฮะจริงๆอย่างที่เป็น ข่าวออกมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าตัวของ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ มีส่วนอย่างมากนะครับที่ทำให้มันเกิดความคืบหน้าแบบนี้ นะครับแล้วตัวของทรัมป์เองเนี่ย เขาก็บอกนะครับบอกว่า ถ้าไม่ใช่เพราะ ชัยชนะจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย นะครับ ข้อตกลงนะครับหยุดยิงเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ นะครับพูดง่ายๆว่า ไบเดนเนี่ยไม่สามารถที่จะ กดดันนะครับให้เกิดการหยุดยิงได้ทั้งที่ ข้อตกลงนี้เนี่ยนะครับในรายละเอียดแล้วก็เป็น ชุดข้อตกลงที่ไบเดนเนี่ยนะฮะเคยเสนอมาก่อนนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าประเด็นก็คือว่าไบเดนเนี่ยไม่ได้ กดดันนะครับเนทันยาฮูอย่างมากพอนะครับทีนี้พอมาถึงในช่วงของทรัมป์เนี่ย นะครับ ก็มีการพูดกันนะฮะบอกว่า ความพยายามของทรัมป์ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันเห็นผลและมันชัดเจนมากกว่าความพยายามของไบเดนนะครับตลอด ปีกว่าที่ผ่านมาซะอีกนะครับอันนี้ก็มีการ พูดถึงแล้วก็มีการเปรียบเทียบกันค่อนข้าง เยอะนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับคุณอับดุลฟาตาห์ท่านผู้ชมครับ
ครับ
จนถึงขณะนี้เนี่ยนะครับ ข้อตกลงหยุดยิงนี้เนี่ยก็ยังลุ้นกันอยู่นะฮะว่า มันจะ เป็นผลจริงหรือไม่เพราะว่ามันจะมีผลบังคับใช้จริงๆเนี่ย ก็วันที่19นะครับหรือว่า1วันก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย จะ เข้ามาดำรงตำแหน่ง นะครับ
ครับ
ทีนี้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะฮะแน่นอนว่าอย่างที่ผมเรียนแล้วก็อย่างที่หลายคนเข้าใจว่า คือปัจจัยสำคัญนะที่ทำให้ บรรลุข้อตกลงหยุดยิงกันได้นะครับทรัมป์เองก็ส่ง ผู้แทนของตัวเองเนี่ยไป คุยด้วยนะครับไปเจรจาด้วยแต่ว่าผมมองอย่างนี้นะครับว่า แรงกดดันของทรัมป์นะครับที่แสดงออกมาเนี่ยถึงแม้เขาจะ บอกว่าฮามาสต้องปล่อยตัวประกันนะฮะก่อนที่เขาจะเข้ามา ดำรงตำแหน่งวันที่ 20 มกราคมถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย นรก ทุกขุมจะถูกเปิดอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยแต่ผมคิดว่าการกดดันของทรัมป์เนี่ยมันมีผลและมีนัยยะ ต่ออิสราเอลมากกว่า นะครับเพราะว่าไอ้ข้อเสนอชุดนี้เนี่ยนะครับมันเสนอมานานแล้วโดยโจไบเดน แล้วฮามาสเนี่ยก็รับแล้วด้วยนะครับแต่ว่าฝ่ายที่ไม่รับก็คือ เนทันยาฮู ใช่ไหมครับแต่พอมาวันนี้เนี่ยทรัมป์กดดันเนทันยาฮูมากนะฮะแล้วก็
ครับ
มีข่าวออกมานะครับว่าทรัมป์เนี่ยได้ส่งสัญญาณหลายอย่างที่ไม่เป็นมิตรกับ อิสราเอลกับเนทันยาฮูเลยนะครับเช่นการแชร์วิดีโอของ professor คนหนึ่งที่วิพากษ์วิจารณ์ เนทันยาฮูอย่างหนักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าแรงกดดันของทรัมป์เนี่ยมันส่งตรงไปที่เนทันยาฮูมากกว่ากลุ่มฮามาสด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเราดูในรายละเอียดนะฮะของข้อตกลงเนี่ย นะฮะมันก็จะแบ่งออกเป็น3ขั้นตอน นะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยน่าสนใจฮะคุณอับดุลฟาตาห์ครับว่า
ครับ
ข้อตกลงนี้เนี่ยในรายละเอียดคือสิ่งที่ฮามาสเนี่ยนะฮะต้องการแล้วก็เรียกร้องมาโดยตลอดนั่นก็คือการ หยุดยิงนะครับปลายทางคือการหยุดยิงถาวร
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วก็ปล่อยตัวเชลยศึกของ ชาวปาเลสไตน์กลับมานะครับฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยมันก็ตอบนะฮะความต้องการของฮามาสอยู่แล้วด้วยนะครับแต่เป็นอิสราเอลที่
ครับ
ไม่ยอมนะครับหยุดยิงและไม่ต้องการให้มีการหยุดยิง ถาวรนะครับประการที่สองก็คือ ทางปาเลสไตน์ทางฝั่งฮามาสเนี่ยก็ออกมาแสดงความยินดีอย่างเห็นได้ชัดนะฮะเขามองว่าวันนี้เนี่ยเป็นความสำเร็จของทุกคน นะครับของทั้งนักรบและชาวปาเลสไตน์นะครับรวมทั้งทั่วโลกนะครับที่ อิสราเอลเนี่ยนะฮะ ไม่ประสบความสำเร็จใดๆเลยนอกจากการ ทำลายล้างในฉนวนกาซา ที่สำคัญคืออิสราเอลไม่สามารถที่จะ ชิงตัวประกันออกไปได้ยกเว้นแต่ด้วยการเจรจาและการทำข้อตกลงหยุดยิง
ครับ
นะครับ ทีนี้รายละเอียดของ ข้อตกลงนี้เนี่ยนะครับก็แบ่งออกเป็น3ขั้นนะครับกินเวลาประมาณ6สัปดาห์ นะฮะในขั้นแรกเนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่วันแรกเนี่ยนะฮะ ฮามาสก็จะปล่อยตัวประกันนะครับออกมา3คน นะในขณะเดียวกันอิสราเอลก็จะ ถอยกำลังทหารออกมาจาก พื้นที่ชุมชนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน พื้นที่แนวเส้นหรือระเบียงที่เรียกว่าเนสซาเลม นะครับที่มันแบ่งกาซาทางเหนือกับทางใต้เนี่ยอิสราเอลก็จะถอนพื้นที่ออกมาจาก ถอนทหารออกมาจากพื้นที่ชุมชนใช่ไหมครับแล้วก็เปิดทางให้ คนเนี่ยนะฮะจากทางใต้นะครับกลับเข้าไปทางเหนือได้นะครับทีนี้พอครบ7วันนะครับประมาณ1สัปดาห์เนี่ยฮามาสก็จะปล่อยอีก4คน นะครับแล้วก็จะนะครับให้คนที่อยู่ กาซาทางใต้เนี่ยได้กลับเข้าสู่บ้านเรือนของตัวเองทางเหนืออะไรต่างๆมีการเปิดจุดผ่านแดน ราฟานะครับ ที่เชื่อมกับ
อียิปต์ครับ
อียิปต์ แล้วก็เปิดทางให้ ขบวนรถนะฮะ600 คันต่อวันเพื่อเข้าขนส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไป นะครับ ถึง ตอนนี้เนี่ยนะครับ ประมาณ2สัปดาห์เนี่ยนะภายใน2สัปดาห์เนี่ยฮามาสก็จะปล่อยนะตัวประกันอีก ชุดหนึ่ง30กว่าคน
ครับ
นะครับ โดยที่ทางอิสราเอลก็จะปล่อย นะครับนักโทษหรือว่าเชลยชาว ปาเลสไตน์เนี่ย 1,000 คน นะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน2สัปดาห์แรกนะครับ
ครับ
พอครบ2สัปดาห์แรกเนี่ยก็ยังอยู่ในขั้นที่1อยู่แต่ว่าเป็นการ เตรียมการนะฮะหรือว่าเจรจาเพื่อ ตกลงกันในระยะที่2ระยะที่3นะครับโดยระยะที่2เนี่ยนะฮะ ก็จะมีการปล่อยตัวประกันอีกชุดหนึ่งทั้งหมดนะครับเข้าใจว่า90กว่าคน นะฮะ ทางอิสราเอลก็จะปล่อยชาวปาเลสไตน์ด้วยนะครับ หลังจากนั้นถ้ามันเป็นไปตามขั้นที่2เนี่ยนะขั้นที่3ก็จะเป็นขั้นของการ ฟื้นฟูกาซานะครับ เป็นขั้นของการ ถอนทหารของอิสราเอลออกจากฉนวนกาซา นะครับแล้วก็ แนวเส้นฟิลาเดลฟีนะครับที่คั่นระหว่างกาซากับ ตลอดแนวกาซากับอียิปต์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะถอนออกไปทั้งหมด นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาพูดกันว่า อนาคตของกาซาเนี่ยจะเป็นยังไงจะบริหารจัดการยังไงจะปกครองกันยังไงนะครับ
ครับครับทีนี้เรื่องของผู้ปกครองใหม่ในฉนวนกาซาเนี่ย เห็นข่าวก็อิสราเอลเนี่ยฮามาสเนี่ยไม่เอาอยู่แล้วหมายถึงว่าอิสราเอลเนี่ยไม่ยอมรับฮามาสเพราะว่าถ้ายอมรับตั้งแต่แรกเนี่ยไม่มีการปิดล้อมมา10กว่าปีนะครับแต่ว่าอย่าง PA เองเนี่ยที่อิสราเอลยอมให้คุมทางฝั่งเวสต์แบงก์เนี่ยครั้งนี้ก็เห็นว่าจะไม่ยอมให้มาคุมในกาซาด้วย PA ก็ไม่เอาฮามาสก็ไม่เอาแล้วเขาจะให้ใครเข้ามาดูแลพื้นที่นี้ฮะ
ตรงนี้น่าสนใจครับคือถ้าไปดู ท่าทีของสหรัฐเนี่ยสหรัฐต้องการให้ PA เนี่ยเข้ามาควบคุมพื้นที่ตรงนี้ในระยะเปลี่ยนผ่าน นะแต่เนทันยาฮูไม่ต้องการนะครับ คำถามคือ แล้วจะเอาใครขึ้นมาปกครอง นะฮะ ผมคิดว่า สิ่งที่เนทันยาฮูต้องการเนี่ยจริงผมก็เคยวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะว่าเขาจะเอา เป็นไปได้ก็คือเอา คนหรือตัวแสดงนะครับ ที่สามนะฮะมา มีบทบาทในฉนวนกาซาเช่นคนที่ถูกมองไว้นะฮะตั้งแต่แรกๆก็คือชื่อว่าโมฮัมหมัดดาลันนะฮะเคยเป็นสมาชิกของ PA
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นคนกาซาด้วย นะครับแต่ตอนหลังเนี่ย มีปัญหากันนะครับแล้วก็ มีข่าวนะฮะพัวพันกับการลอบสังหาร ยัสเซอร์อาราฟัตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ หลบหนีลี้ออกไปจาก กาซานะครับแล้วก็ไปอยู่แถว UAE บ้างเข้าออกซาอุดิอาระเบียบ้างนะครับ ซึ่ง คนเนี้ยนะฮะก็ถูกมองว่าอาจจะเป็นคนหนึ่งที่จะได้รับการผลักดันโดยกลุ่ม ประเทศอย่างเช่น UAE เนี่ย
ครับ
นะครับหรือร่วมกับ อิสราเอลเนี่ยนะฮะในการสนับสนุนให้มาปกครอง หรือมามีบทบาทในกาซา
ครับ
นะครับนั่นก็เท่ากับว่ามันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งเกิดขึ้นมาใหม่ขึ้นมากลุ่มอำนาจตรงนี้มาแชร์อำนาจตรงนี้นะฮะเราก็จะเห็นการแชร์อำนาจกันหลายฝ่ายแล้ว
ครับ
หรือการจะนำไปสู่การชิงอำนาจกันก็แล้วแต่เนี่ยนะก็มี PA มีกลุ่มฮามาสแล้วก็มีตัวละครใหม่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ
นะฮะ อันนี้มันก็จะทำให้ กาซาเนี่ยนะฮะอาจจะ วุ่นวายไปอีกแบบหนึ่งนะครับนี่คือสิ่งที่อิสราเอลอาจจะ
ครับ
ต้องการมากที่สุดนะครับ
ครับทีนี้ครับอาจารย์เวลาที่เราพูดถึงข้อตกลงหรือว่าสัญญาอะไรก็แล้วแต่กับอิสราเอลเนี่ยไปดูจากหน้าประวัติศาสตร์ได้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องการ ละเมิดสัญญาหรือแม้กระทั่งในวันนี้เองเนี่ยก่อนหน้าเราจะเข้ามาพูดคุยกันไม่นานเท่าไหร่ก็มีกระแสข่าวใหม่มาอีกว่าทางเนทันยาฮูเนี่ยได้เลื่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อรับรองหรืออนุมัติข้อตกลงหยุดยิงนี้โดยอ้างว่าฮามาสเนี่ยอยู่ๆก็ไปขอเปลี่ยนแปลงข้อเรียกร้องบางประการหลังจากที่มีการประกาศไปแล้วว่าเห็นพ้องทุกประการอันนี้เป็นหนึ่งในความเปราะบางที่จะทำให้ข้อตกลงหยุดยิงครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นไหมอาจารย์
ครับอันนี้ก็เป็นความเปราะบางหนึ่งที่ต้องจับตานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราเห็นได้ว่าวันนี้ทั่วโลกยินดีกับไอ้ข้อตกลงนี้นะฮะทุกฝ่ายยินดี
ครับ
นะครับยกเว้น ตัวของ เนทันยาฮูและรัฐบาลของเขาที่มีปัญหาและเผชิญแรงกดดัน นะครับก็คือพรรค ศาสนาไซออนิสต์นะครับและพรรคของเบนกวิทเนี่ยก็ขู่ว่าจะถอนตัวออกจากรัฐบาลถ้าเนทันยาฮูไปตกลงกับฮามาสถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนทันยาฮูเผชิญแรงกดดันมากแต่ในขณะเดียวกันนะครับเนทันยาฮูกลับบอกว่า
ครับ ครับ
ฮามาสเนี่ยจะเบี้ยวนะครับหรือว่าขอเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะฮะหลังจากที่ตกลงกันแล้วเนี่ยคือมันก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าดูจากรายละเอียด ของข้อตกลงทั้งหมดเนี่ยมันคือสิ่งที่
ฮามาสเรียกร้องมาโดยตลอด
ฮามาส เรียกร้องมาตลอดแม้กระทั่ง พรรคร่วมรัฐบาลของเนทันยาฮูก็เองก็ยังบอกนะครับว่าไอ้ข้อตกลงนี้เนี่ยนะครับอิสราเอลไม่ได้ประโยชน์เลย
อืม
นะฮะคนที่ได้ประโยชน์ก็คือฮามาสนะครับและชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยฮามาสจะ
ครับ
ขอแก้ไขนะครับหรือทำท่าจะเบี้ยวสัญญาหรือข้อตกลงไปเพื่ออะไรอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าอิสราเอลเนี่ยพูดมาโดยที่ไม่ได้ให้รายละเอียดไงฮะ
ครับครับซึ่งทางฮามาสเองผมก็เห็นว่าก็ มีการแถลงปฏิเสธข้อกล่าวอ้างดังกล่าวนะครับแล้วก็ยืนยันว่ายังเป็นไปตามที่ตัวกลางผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยได้แถลงไปว่ามีการตกลงกันตามนี้1 2 3 4นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูอาจารย์ยังมองว่ามีอะไรอีกที่น่าจะเป็น ความเสี่ยงที่จะทำให้ข้อตกลงหยุดยิงนี้ไม่เป็นผลครับ
ผม คิดว่า ถ้าเราดูเนี่ยนะฮะความเสี่ยงเนี่ยก็คือ ท่าทีนะของ สหรัฐอเมริกา
ครับ
นะฮะและผมคิดว่า ถ้าเนทันยาฮูหรือรัฐบาลของเขาเนี่ยนะฮะสามารถที่จะ คุยกับโดนัลด์ทรัมป์นะฮะให้เปลี่ยนท่าทีนะครับหรือว่าขยายเวลา การ ทำให้ข้อตกลงมีผลบังคับใช้เนี่ยอันนี้คือความเสี่ยง
ครับ
นะฮะคือความเสี่ยงกับอีกประการหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่า พรรค ร่วมรัฐบาลถอนตัวออกเนี่ยนะฮะ พรรคฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะเติมเสียงให้เนทันยาฮู ขอให้เนทันยาฮูเนี่ยเดินหน้านะครับหยุดยิงกับกลุ่มฮามาสนะทีนี้ถ้าสมมุติว่า
ครับ
เนทันยาฮูประเมินแล้วว่า พรรคร่วมรัฐบาลของเขาจะถอนตัว ในขณะที่ฝ่ายค้านเนี่ยนะครับถ้าไม่มาเติมเนี่ยนะฮะหรือถ้าฝ่ายค้านเปลี่ยนท่าทีเนี่ยนะฮะเนทันยาฮูก็อาจจะยื้อสงคราม นะครับนี้ต่อไป
ครับ
เขา จะหยุดยิงก็ต่อเมื่อแน่ใจนะครับว่าฝ่ายค้านเนี่ยจะเอาเสียงมาเติมให้เขา
ครับ
นะฮะ
ก็คือเขา ตราบใดที่เขาจะยังอยู่ในอำนาจต่อได้ เขาถึงจะหยุดยิง
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
เกมมันเปลี่ยนเลยนะอาจารย์ตอนแรกเลยที่เราคุยกันเนี่ยก็คือเขาต้องยื้อสงครามเพื่อให้ตัวเองอยู่ต่อไปได้ไม่งั้นเนี่ยโดนเล่นงานแน่นอนแต่ปัจจุบันนี้เขาต้อง คือยื้อได้แต่ว่าถึงจุดหนึ่งต้องหยุดเพื่อให้ตัวเองได้อยู่ต่อถูกไหมฮะ
ครับครับแต่ว่าปัจจัยที่มันเป็นตัวแปรสำคัญเนี่ยคือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยฮะอย่างที่ผมเรียนว่าโดนัลด์ทรัมป์ 2.0 เนี่ยเขามีหลายอย่างที่
ไม่เหมือนเดิม
เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะครับอย่างที่บางสำนักข่าวบอกว่าการที่
ครับ
อิสราเอลกับฮามาสบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกันได้เนี่ยนะเป็นเพราะทรัมป์เนี่ยทำตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับอเมริกันมุสลิม
ครับ
นะฮะในช่วงของการเลือกตั้งแล้วจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะนะฮะ
ครับ
ทรัมป์กับเนทันยาฮูเองในช่วง หลังในช่วง ที่เขาลงเลือกตั้งสมัยที่สองคราวที่แล้วแล้วแพ้ไปเนี่ยเขาก็ไม่พอใจที่ เนทันยาฮูและกลุ่มล็อบบี้ยิสต์นะครับในชาวยิวในอิสราเอลเนี่ยไม่สนับสนุนเขา
ครับ
นะดังนั้นการกลับมาครั้งนี้ของทรัมป์เนี่ยผมคิดว่าเขามีท่าทีหลายอย่างที่น่าสนใจที่เราต้องจับตานะทุกระยะนะครับ
ครับผมครับวันนี้ก็ถือเป็นข่าวดีเบื้องต้นอินชาอัลลอฮ์เราก็มองว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็หวังว่าจะเกิดความสงบแล้วก็พัฒนาการที่ดีขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวแล้วก็พื้นที่อื่นๆที่มีความขัดแย้งนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์